สบายดีสบายดีพ่อแม่ป้าลุงเบ้อสุขสุขคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องอ้อมบ้านนาคือเก่า มาพบพ้อกับน้องอ้อมในมื้อนี้ในบรรยากาศตอนสวยๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากน้องอ้อมมาแต่คุดจิรอกินข้าวเช้าแล้วน้องอ้อม กับคุณแม่กะสิ มา ตั้งเสา จานดาวเทียม <laughs> ตัวมันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์นั่นแหละ บ่ฮู้ว่าสิตั้งเป็นหรือบ่ <laughs> ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คันแนวบ่มีไผคนในบ้านก็บ่มีไผตั้งเป็นหาเขาก็ว่าเขาตั้งบ่เป็นก็ต้องจำเป็นต้องให้ตั้งเองบ่ฮู้ว่าต้องตั้งแนวใดแน่ ไปท้าไปหับชมรับฟังกันเลยว่าน้องอ้อมกับคุณแม่สิ ตั้งได้หรือบ่ไปกันเลย เดี๋ยวน้องอ้อมกับคุณแม่จะถามสาวลงไป มา
ต่อสิมาเลย แม่พัง พังโลกกัน
ไปเอาระดับน้ำมาแทก ระดับน้ำที่ใช้ตัวพอค่ะ
จ้า จ้า
มาลงนะ มีผู้ใหญ่เพิ่นพากโทรทีวีมาให้สองจอ เพิ่นบอกว่าไว้เบิ่งบ่ต้องเบิ่งโทรศัพท์บัดนี้ <laughs> แต่ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่พากมาให้น้องอ้อม ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเด้อ แต่บ่ฮู้ว่าสิตั้งได้หรือบ่ <laughs> ตั้งกันสามคนคุณแม่แล้วก็น้องอ้ำ มาเบิ่งกันเลยว่า น้องอ้อมกับคุณแม่สิ สามารถเฮ็ดได้บ่ <laughs> เดี๋ยวน้องอ้อมสิไปจับสอยคุณแม่เพิ่น ไปพูดเกี่ยวว่าใส่
เงียบมาสั่ง
เงียบเงียบ ห้าก็ใส่เสียง ได้ปะ อันนี้ก็ได้ แม่แล้วแม่ เดี๋ยวไม่ใช่ตัวนั้น ก็ได้ว่าใช้ตัวนั้นก่อน
บ่ไป
เออ
เปิดกล้อง
เฮ้ย
เอาไม่เปิดแล้ว
เออ แล้วน้องอ้อมกับคุณแม่ก็สิหั่นอันนี้แล้วก็เอาไปใส่ โอ้แม่มันอะไรเลย
ปรับได้
ถ้าบ่อยากให้ปรับขโมยอีกเขา
มันขึ้นมาสิ มันเอามาสิ โอ้ย มีไฟควงมันตื้อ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  มันของเล่นเด้อลูก
สบายดีเร็วๆฉันบ่ให้หันได้
สบายดีป้าลุงลูก เราสบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีปะลุง
แม่บ่สบายดีอยู่พี่
สบายดีปะลุง
แล้ว อ๋อสบายดี
สบายดีปะลุง
โอ้ยคืองามใช่ปะ
หัน แม่เกิดหัน
เอากุญแจคุณกุญแจมีอยู่
แม่เกิดหัน
นี่หันกัน
โอ้โห วันนี้ครับ
หนีบมือเจ้าของเลยเด้อ
หันอะไร
ได้เออไปหนีบต้นไม้คุณ
เอาไปหนีบต้นไม้หั่นแหละ
จับสายไฟบระเบิด ส่งบ่ ได้มัน
ฮะ
เดี๋ยว ทดลองกันดู
เดี๋ยวคุณแม่เพิ่นจะทดลองลองเบิ่งว่ามันจะ
ทดลองก่อนว่ามันจะทำได้ไหม
เอาเข้าได้หรือบ่
ตรงนี้สิ
บ่ต้องเอาตัวนั้นแบนขึ้นแม่
โอ้ทดลองดู มันจะได้ไหม
ต้องเอาแผ่นมันโง่ขึ้นอีกน้อย
เออเข้าใจอยู่เขายังบ่ได้ป้าลูก
แล้วคุณแม่เพิ่นต้อง ปลดใบมันออกเพราะว่ามันสิอันนั้นยาก ตอกยาก
ใส่แน่ต้นสี
เฮ็ดอย่างอีกละ
ให้หันไปทางท่อพุ่น
ให้แน่ต้นสี ให้แน่ต้นสี
อาเพชรยังดีสบายดีก่อนคันอยากได้
สบายดี
หันมาพี่เร็วๆ
สบายดี
สวัสดีครับบ่เบิ่ง
ครับ
หนุบมือพร้อม
สวัสดีครับ
พอดังๆ
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับป้าลุง
จะปาลูน
<laughs>
ป้าลุงผู้ใจดีผู้น่ารักทุกคน
เพิ่นก็ได้เสืองามได้อีแม่ไปซื้อให้เพิ่นว่านี่คุณแม่ไปซื้อ ให้เพิ่นตัวหนึ่ง <laughs> ชุดหนึ่ง
ไปกดตี
จะไปทำอะไร
อยากได้ตอนตี
บ่ได้บ่ได้
ตอนตี
อะไรมาสอบแม่ได้มาเช็ดเรียกให้เบิ่งเบิ่ง
ตอนตี แม่กูแน่
ก็ตีให้ยืมแน่
มันกระเดียดแห้งแห้ง แม่เพิ่นก็สิเอาอันนี้ขึ้นก่อน
มาจับแม่ จับดู
โอเค
จับตกได้
หวังว่ามันจะไม่ตกนะ
ตั้งจานไปใช้
นี่แหละไปตอง
เดี๋ยวไปตอง
เวลาพาไปเอาขับเอาหอยจะตำ นี่จะออมหอย งมเอาหน่อย
งมเอาแล้วงมเลย
ขับเอาไปตองมามกน้ำไม้
น้ำเหงมัน
จะอยากมกน้ำไม้เยื่อตามตัวมกน้ำไม้
ย่ำนะคะไป
คุณแม่เพิ่นก็
เจอไปพุ่นเขาไปจับ เจอไปพุ่นเขา เจอมา
โนเอาใบมันมาทางพี่
บักคุย บัก
คุณแม่เพิ่นก็ทำการตอกเหล็กตะปูใส่ให้มันแน่นๆตอกแน่นๆนะ <laughs> ป้องกันมันตี <laughs> จะลองอีกปะ มาอันมาสอ <laughs>
ที่ระเบิดเขาเรือปีแห่งพก
ทางน้องกวงกระตอกปึ้งปึ้ง
ที่ตอกเล็กแต่ปูน้องก็เมื่อยน้ำแล้ว แล้วก็ <laughs> ลมน้ำเลยมันก็ดี ตัวนี้แน่นเลยสบายดอกตั้งกันเลย เสามันแน่นเด้อเสามันเด้อ
เสามัน นะ
เสามันต่ำแน่น
เสามันไม่ป่วย
ตามมันตอกมันก่อนทำแล้วก่อน
เนี่ยป่วยกันเลย
เอาเศษเนาะเหตุบ่ได้เอาเป็นวิน เป็นนางนอนคนละ มันเช้าเป็นวิน มือน้องมือตาก็บ่ขึ้น โอ้ย
เขาน้องออมก็ถอกหมดแล้ว คุณแม่เป็นกระตอกแล้วแล้วเพิ่นสิเอา จานตัวนั้นใส่ คุณแม่มันก็เอาจานมันขึ้นแล้ว แม่ เอาหันไปทางนี้ ถึกแล้ว
มันได้
เอาเบิ่งกันว่าสิ เอาขึ้นได้บ่เสาตัวพุ่นก็เป็นเสาไฟโซล่าเสาตัวนี้เป็นเสาจานดาวเทียม เสาตัวพุ่นก็เสาไฟโซล่า
มาจับแม่นะแม่บัดนี้ฮะไปสิจับบัดหันบ่ได้เด้อ
กูแปะ กูหนูแปะได้
หวังว่ามันจะไม่ตกนะ
หัน จับให้นะที่ปุอะไร
ตกมันไม่ได้
แย่นี่คือหัน
มันออกได้ มันนักเลย
บ่ต้องจับดอกกูจับผู้เดียวกูหันโลด เอาทางน้อยหัน เข้าค่ะ
เป็นหัน
โทรศัพท์ตก เอาลงตั้งลงก่อนโทรศัพท์
โอ้ รถไหนกู มาปี
ว่ากัน มาไม่ใช่หันมัน เดี๋ยวฉันเลิกหนึ่งไปอย่างนี้ข้างนอก มันจับกล้อง
น้องอ้อมกะ ขึ้นไปหั่นให้มันแน่นๆให้คุณแม่ที่จะให้คุณแม่เพิ่นหั่นเอง ง่ายๆ ฮะ แม่คือ
มันบ่ไปพวกมัน ฮะ
นี่ก็ตั้งเป็นที่เรียบร้อยมีสัญญาณแล้ว เบิ่งได้แล้วพ่อแม่ป้าลุงเอ้ย
น้องอ้อมเก่งๆเลยน้องอ้อมตั้งสัญญาณหลักเสาโทรทัศน์ได้
เพิ่นบ่เห็นนะ
แหมครั้งแรกในชีวิตของน้องอ้อม
<laughs> คิดว่าสิตั้งบ่ได้เที่ยวปั๊บไปปั๊บมาแล้วก็
กับแม่ ได้บ่ได้
เฮ็ดได้ <laughs> เก่งแฮง <laughs> ย่องตัวเอง <laughs> บ่มีไปย่องก็ย่องตัวเองก็ได้
ในคนตั้งแล้ว
เบิ่งได้แล้วตัวนี้
เป็นแต่ในคน
แล้วก็สิง่ายใช้มันเข้าไปในพุ่นแหละบัดนี้
มันแจ้มันบอกเป็นแต่เบิ่งได้
ตอนนี้น้องอ้อมก็ตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล
เฮ้ยกิน้ข้าวไปเมื่อนั้นนะ
ว สำหรับคลิปนี้น้องอ้อมก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณ FC ทุกคนเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอ้อม คันน้องอ้อมว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อ